สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม G19 ค่ะ โครงงานของเราคือ ระบบควบคุมปริมาณผู้ใช้งานสนามฟุตบอลค่ะ
สวัสดีครับผมนายสัญญาตลีครับ
ผมเฮียศักดิ์ทองสิทธิ์ครับ
ดิฉันนางสาวนราธิปนวลแตงค่ะ
นางสาววรรณสันคงเติมทุนค่ะ
นายณัฐพลหนาแน่นครับ
ผมนายเจษฎากรชัยนรพิพัฒน์ครับ
แรงบันดาลใจในการทำโปรเจกต์นี้ได้รับมาจากการที่นักศึกษาทุกคนต้องเสียบบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อเข้าเรียนในวิชาฟิสิกส์และเคมีภาคปฏิบัติการเพื่อเป็นการเซ็นชื่อและเวลาในการเข้าเรียน ดังนั้นเราจึงนำวิธีการนี้มาประยุกต์ใช้ในการใช้บริการสนามกีฬา เป็นการบอกข้อมูลชื่อของผู้ที่เข้าใช้บริการระยะเวลาที่เข้าใช้บริการในระยะเวลานั้นๆ แทนที่วิธีการเก่าที่ต้องเซ็นชื่อและรับบัตรคิวในการเข้าใช้บริการครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับทำให้เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมมากขึ้นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ พบว่าการที่เราวิ่งหรือปั่นจักรยานในพื้นที่สาธารณะนั้น เสี่ยงที่จะเจอกับละอองน้ำมูก น้ำลาย มากกว่าการยืนนิ่งเฉยๆ ดังนั้นเราควรเว้นระยะห่างกันประมาณ 4-5 เมตรนะครับทำให้เราต้องมีการจำกัดจำนวนคนที่ไปใช้สนามฟุตบอลนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการติดต่อโรคโควิด -19
จากสถานการณ์โควิด-19 นะสนามบอลจำเป็นต้องมีการจำกัดจำนวนคนเพื่อลดความแออัด โดยทางมหาวิทยาลัยใช้วิธีการเซ็นชื่อและแจกบัตรรอบ กลุ่มของพวกเราคิดว่าการเซ็นชื่อและการแจกบัตรรอบเป็นที่สะสมของเชื้อโรคได้ เพราะว่าปากกาและบัตรรอบใช้วนกันและใช้ทุกวัน กลุ่มของพวกเราจึงคิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อลดปัญหาในจุดนี้ อุปกรณ์ที่กลุ่มของพวกเราได้คิดขึ้นมาจะทำงานโดยการเสียบบัตรประชาชนแทนการใช้ปากกาเขียนนะครับ และมีสวิตช์กดนับจำนวนคนเพื่อควบคุมความแออัดของสนามบอลครับ
สำหรับวิธีทางการทำงานของกลุ่มผมนะครับผมเราจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือเป็นส่วนแรกเกี่ยวกับการสแกนบัตรนะครับ ซึ่งจะรู้ว่าใครเข้าวันไหนเวลาใดนะครับผมเราจะมาลองเริ่มสแกนบัตรกันเลย นี่นะครับขึ้นมาแล้ว ซึ่งของกลุ่มผมเนี่ยทำลงใน Excel เลยเพื่อสามารถที่จะสะดวกในการนำข้อมูลเนี่ยไปใช้งานต่อนะครับผม ต่อมาในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นส่วนของระบบเกี่ยวกับการนับจำนวนคนที่ขึ้นไปบนสนามบอลนะครับ ก็จะสังเกตว่ากลุ่มผมเนี่ยทำมา 2 แบบด้วยกัน ก็คือมีที่เป็น manual กับเป็น IoT ซึ่งบังคับผ่านโทรศัพท์นะครับ ก็จะสังเกต user ดีนะครับ เราจะดูจำนวนคนที่ขึ้นใหม่ กดสวิตช์นะครับ เราจะมีสวิตช์เพิ่มนะครับผม ซึ่งในโทรศัพท์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพิ่มจำนวนคนขึ้นไปนี่แล้วก็สามารถลดได้จำนวนเช่นกันนะครับลดมาแล้วอีกสวิตช์หนึ่งเป็นลดนะครับ อันนี้ก็เป็น-1ซึ่ง state ไฟของผมเนี่ยจะมีอยู่3 state ด้วยกัน ก็คือเป็น state ที่ปกตินะครับผม state ใกล้ครบนะครับผม แล้วก็ state ที่เต็มจำนวนนะครับ เราจะมาลองบวกกันนะครับ จน state ใกล้ครบกันนี่ พอ7คนเนี่ยใกล้ครบแล้วผมจะตั้ง state เป็นสีเหลืองนะครับ ซึ่งในแอป state ไฟก็จะเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ พอเราบวกไปเรื่อยๆเนี่ย จนถึง state สีแดงอ่ะ แสดงว่าตอนนี้คนเต็มจำนวนแล้วนะครับผม
ข้อดีคือจากเดิมเนี่ยนะคะมีการเซ็นชื่อแล้วก็รับบัตรกระดาษก่อนใช้งานสนามฟุตบอล แต่หากเปลี่ยนเป็นการใช้งานสิ่งประดิษฐ์จากโครงงานนี้ ก็จะช่วยให้เปลี่ยนจากการรับบัตรเป็นการสแกนบัตรประชาชนของตนเองแทน เพื่อลดจำนวนการสัมผัส สิ่งของร่วมกันค่ะ แล้วก็ยังสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังของการใช้งานสนามฟุตบอลหากมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ข้อเสียเนี่ยขณะนี้นะคะยังสามารถใช้งานจากการสแกนบัตรประชาชนเท่านั้นค่ะ ไม่สามารถใช้งานจากการสแกนบัตรนักศึกษาได้ ยังต้องใช้แรงงานคนในการกดนับจำนวนคน เพื่อคำนวณความหนาแน่นของจำนวนคนบนสนามฟุตบอลค่ะ
ผลสรุปของรายงานโครงงานชิ้นนี้นะคะ คือตอนนี้โครงงานของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง จากเดิมเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะรวม 2 ระบบนี้เข้าด้วยกันคือระบบการเช็คเวลาการเข้าออกกับระบบการนับจำนวนคนเนี่ยเราจริงๆแล้วเราอยากให้มาเป็นระบบเดียวกัน แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถทำได้ ถ้าเราได้มีโอกาสนำโครงงานนี้เนี่ยมาพัฒนาอีก สิ่งแรกที่อยากจะเปลี่ยนคืออยากจะเปลี่ยนจากการใช้บัตรประชาชนเนี่ยเปลี่ยนเป็นการสแกนนิ้วแทน เพราะว่าผู้คนที่มาใช้งานหรือว่าผู้คนที่มาเล่นกีฬาเนี่ยอาจจะไม่ได้นำของติดตัวมามาก แล้วก็อยากจะให้มีระบบแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้คนเนี่ยมาใช้งานเป็นจำนวนมากแล้ว เราควรจะออกจากพื้นที่นี้เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังเป็นโรคโควิดนะคะ
ขอบคุณครับ